สวัสดีครับเจอกันอย่างเช่นเคยกับพวกเราทีมงานมั่วหน้าด่างกับผมต๊อฟฟี่ประมาณกั้ง
สวัสดีค่ะ ค่ะแล้วก็หนูอังเด็กซิดค่ะ
อ้าววันนี้
นะ วันนี้เราจะพามาดูมาเปรียบเทียบรถ2 ปีแล้วกัน
สอง gen
อ่า
สอง generation สองรุ่น
ฮะ ค่ะ
<laughs> เป็นรถยี่ห้อเดียวกัน
นะคะ ใช่
แต่ว่าคนละพศว่างี้
อ่าฮะ กับนี่เลยนะคะกับ isuzu D-Max นะคะ
ใช่แล้ว
ปี 2010 แล้วก็ปี
2016
2016 นะคะ จะพามาดูว่ามีส่วนไหนที่แตกต่างกันบ้าง
โอ้ยมันแตกต่างกันเยอะ
สำหรับ 2 ปีนี้นะคะ
พูดถึงว่าเนี่ยก็แตกต่างกันเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
<laughs>
เอาแค่ปีก็ห่างกัน6 ปีแล้วอ่ะ
เคยได้ยินว่าเก่าแต่เก่า
<laughs> โอ้ยเก่าแต่เก่าเอาพาไปดูก่อน
นะคะ มาเริ่มกันที่คันนี้เลยนะคะกับปี
อ่า
2010 นะคะเครื่องยนต์
อืม
2.5 นะคะ ตัวนี้เป็น isuzu 2.5 SLX
อ่า
Super Platinum
ครับ
นะคะสำหรับตัวนี้นะอย่างแน่นอนเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ
ครับ
4 สูบ 16 วาล์ว
อ่า
นะคะ กำลังสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 116 แรงม้า
อืม
ที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
อ่า
นี่เลย
3,600 รอบ
ใช่นะคะ ข้างหน้าดีไซน์ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นแบบว่าทรงเหลี่ยมๆหน่อย
รถเก่านะ
นี่ แหม
<laughs>
บางคนก็ชอบทรงนี้ไง
จริงเปล่า เอาต่อต่อ
นะคะ กระจังหน้าของเขากระจังหน้าเนาะก็จะเป็นโครเมียมนะคะมาให้
อ่า
ตาไฟจะเป็นทรงแบบว่าทรงข้าวหลามตัดนะ
อ๋อข้าวหลามตัดนะ
แต่ว่าปี 2010 แต่ไฟที่ให้มาเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ
อื
นอกจากนี้ก็ยังมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะสำหรับปี 2010 คันนี้นะคะ
ม โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs>
มาถึงแม็กก็มีใส่แม็กมาเหมือนกันนะคะ
เนี่ย อ่า
ก็เป็นแม็กอลลอยจากโรงงานเลย
อ๋อ
สำหรับคันนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็ส่วนของไฟ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างนี้ก็จะเป็น โครเมียม
โอ้โหโครเมียมแล้วด้วย
ตัวนี้เป็นโครเมียมนะ
<laughs>
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะคะ
เออ
มือจับก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียม
โอ้
นะคะ มาเรื่อยๆเลย
แค
มาถึง
บเป็นไงบ้างแคบเนี่ย
ตัวนี้ยังเปิดแคปไม่ได้
โอ้ ยแคบเปิดไม่ได้แหมอยากจะเอามาโม้ทับเรา
<laughs> น่ะ
ฮะ
มาถึงด้านหลังนะคะ ด้านหลังคันนี้ก็จะมีกันชนมาให้นะคะ
อ่ะ
อย่างที่เห็นเลยเนาะ
อืม
ก็มือจับ ฝากระโปรงท้ายก็จะเป็นโครเมียมนะคะ
อ่า
มาให้
จ้า
นี่เลยมี Super Platinum นะคะติดมาด้วยนะคะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นส่วนของภายนอกนะคะ แล้วก็จะมี ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงหัวเก๋งให้เหมือนกันนะคะ
ครับ ไปดูภายในหน่อยสิ
มาดูข้างในบ้าง
เป็นไง
สำหรับภายในคันนี้นะคะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้า เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีออกแบบว่าประมาณว่าแบบเทาๆเทาๆหน่อยละกันออกเทานะคะ
อ่า
ข้างในก็คือเป็นระบบไฟฟ้า ไฟฟ้าทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้นะจ๊ะคันนี้นะไม่ธรรมดานะฮะ
เหรอ กระจกนะ
อ่ะฮะ
เฮ้ย
นะคะแล้วก็เกียร์คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์แบบว่าเกียร์ manual นะคะเกียร์ธรรมดาอยู่นะ ที่สำคัญคันนี้ให้มาแล้ว ให้จอมาเลยคันนี้
ยังไง โอ้
อ่ะฮะ
ทัชสกรีนแล้วเด้อ
ใช่เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาให้นะคะ
<laughs> ไม่ธรรมดา
นี่ ก็จะเป็น คันนี้เนาะ ปี 2010
ภายใน
ก็จะประมาณนี้นะคะคร่าวๆแล้วกัน ไปดูปีใหม่ขึ้นบ้างแล้วกัน
โอ้ มา
ปี 2016 มีอะไรที่แตกต่างจากคันนี้บ้างลองไปดูกันแล้วกัน
ที่แตกต่างก่อนเลยที่เรามองเห็นก็คือเนี่ย
จ้ะ ฮะ
ข้างหน้าเขาเนี่ยมันเป็นแบบ minor change ทั้งหมดแล้วนะเปลี่ยนเป็นหน้าใหม่แล้วนะ
กระจังหน้าอ่ะฮะ ค่ะ
เนี่ยเป็น 2016 แล้วนะครับกับเจ้าคันนี้ Isuzu D-Max
อ่ะ
นะครับผมเป็นกระบะแคบตัวเตี้ย
ค่ะ
1.9 Z นะครับผม
อือฮึ
นะ เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับผม4สูบ 16 วาล์ว
อือฮึ
นะฮะให้กำลังสูงสุดที่ 150 แรงม้าอะไรกี่แรงม้า
116
150 แรงม้า
เฮ้ยตัวนี้ก็แรงเหมือนกัน
ที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับผม
จ้า
ระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดจ้า เรามาดูข้างหน้าก่อน ระบบไฟนะนี่
ค่ะ
เขามีแบบ daytime running นะ
อ่า
ไฟ daylight นั่นแหละ
อ่า
เวลาเปิดสตาร์ทกุญแจปุ๊บก็ขึ้นมาแล้วนะ
ก็จะมีไฟมาให้
ก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอก
ค่ะ นะคะ
นี่ข้างหน้าก็เป็นแบบครอบโครเมียมกระจังหน้า isuzu ตัวใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
<laughs>
isuzu ก็ผลิตมาเป็นแบบ คือแบบเปลี่ยนใหม่โดดเด่นขึ้นให้ใหญ่ขึ้นนะครับพร้อมกับครอบโครเมียมเป็น3ชั้นนะแล้วมาล้อก็เป็นแบบอลลอยก็เป็นแม็กอะแม็กก็เป็นแบบใหม่แล้วคล้ายๆกันนั่นแหละ
โดดเด่นโดดเด่นขึ้น อ่ะฮะ ค่ะ คล้ายๆกัน คล้ายๆกันแต่คนละลาย
แต่คนละลายเฉยๆ
อ่ะฮะ
ก็เป็นแบบอลลอยนะ
ค่ะ
อ้าวแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน
จ้ะ
กระจกมองข้างแต่ก็ไม่ได้ครอบโครเมียมหรอกแต่ก็มี
อ่ะฮะ
ไฟเลี้ยวติดอยู่กระจก
ไฟเลี้ยวเหมือนกัน ค่ะ
แล้วก็สี ไอประตูเปิดปิดตัวจับก็สีเดียวกับรถ
จ้า
แต่นี่ ที่บอก
อ่ะฮะ
นี่แคปก็เปิดได้แล้วจ้าตัวนี้ เป็น แคป
โหเนาะมันก็ใหม่กว่าแหละ
เอา ก็พูดให้ฟังไง
อ่ะฮะ
กระบะแคปเปิดได้
จ้า
เป็น90องศาเลยทีเดียวเชียวนะอันนี้ให้ดูภายในก่อนเลยไหนๆก็เปิดแล้ว
อ่ะ
ระบบไฟฟ้าเมื่อกี้ของกระจกอันนี้ก็มี
ค่ะ อ่ะฮะ
นี่ก็ปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างขึ้นลงไฟฟ้าแต่แค่ไม่ได้พับไฟฟ้า
อ่ะ พับไม่ได้พับไม่พับไฟฟ้าโอ้
<laughs>
ยปี 2010 มีพับไฟฟ้าให้
ยอม
<laughs>
<laughs> นี่ล่ะแต่ ข้างในเนี่ยเครื่องเสียงก็เป็น
ค่ะ
CD
อ่ะฮะ
AUX USB
จ้า
นี่ แอร์ก็เป็นระบบแมนนวลอยู่
อ่า
พวงมาลัยก็ power นะระบบ
<laughs>
ABS มียัง
ไม่มี
ฮะ
ยังไม่มี
Airbag
ตัวนั้นยังไม่มี
มียัง มีคู่นี่ให้คู่มาแล้วเบาะก็เป็นสีทูโทนภายในดำแล้วก็เป็นสีครีม
ค่ะ
เป็นไงสวยไหมสวยไหมเจ๊
ก็ได้อยู
<laughs> นี่อันนี้ก็เบา
่ นะฮะ
ะแคปเป็นหุ้มหนังมาแล้ว นี่เป็นไง
นะคะ มา ข้างหลัง
อ้าว นี่อันนี้ไฟเลี้ยว เอ้ยไม่ใช่ไฟเบรกดวงที่ 3ก็อยู่บนหัวนู่นแหละ
ไฟเบรกไฟเบรก จ้าเหมือนกัน
นี่ แล้วก็ โคมไฟข้างหลังคือเปลี่ยนใหม่แล้ว ใช่ไหมนี่
อันนี้จะดูยาวๆขึ้นจากเดิม
อ้าวก็ใช่ไงก็ดูเป็นแบบสปอร์ตขึ้นหน่อย นี่แต่อันนี้ก็มี เหมือนกัน
มีกันชนเหมือนกัน
กันชน
จ้า
เป็นไง
นะ
แต่ก็ลืมบอกไปเอาราคามาเทียบกันหน่อย
ฮะ
ราคาน่ะ
ราคาเหรอ
ไอตัวนี้เป็น Space Cab นะ Spark Space Cab ไม่ใช่ Spark เอาราคามาเทียบกันหน่อยราคาน่ะ
ค่ะ ราคาคันนี้นะคะตอนนี้นะตกเป็นมือสองจะอยู่ที่ 368,000 บาท
คันนี้นะราคาอยู่ที่ 489,000 บาท
อ่ะฮะ
489,000 บาท
ค่ะ
ต่างกันเป็นแสน
นะคะ
<laughs> บอกเลยต่างกันเป็นแสน
นี่แหละเราก็เอามาเปรียบเทียบมาให้ดูกันว่ามีอะไรที่ใหม่ขึ้นมีอะไรที่ไม่มีบ้างมีอะไรที่แบบว่ามีเพิ่มมาให้บ้าง
ถึงจะเป็นตัวเก่าแต่ก็เก่าอย่างที่บอก
ค่ะ ใช่
ก็มีแบบกระจกพับไฟฟ้าหมดทั้งอย่างก็ยังมีไฟโปรเจคเตอร์
มีให้แล้ว ใช่
พูดง่ายๆว่าสุดในรุ่นของเขาแหละคันนั้นอ่ะ
ค่ะ
คันนี้ก็แบบมาเปลี่ยนเป็น minor change แบบเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอะไรใหม่
ค่ะ
นะก็แล้วแต่แบบคนชอบ
นะคะ แล้วแต่คนชอบแล้วกันบางคนอาจจะแบบว่าชอบทรงเดิมทรงเก่าแบบนี้นะคะเป็นคลาสสิกดีอย่างนี้
แต่ลืมบอกไปว่า
ว่า
2 คันนี้มีที่สมชายนะ <laughs> สนใจมาดูได้
<laughs> มาดูได้มาดูได้
ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีของเราเนี่ยบ้านเก่าซอย12พานทอง
<laughs> ค่ะ ใช่ ใช่นะคะ
นะ ฮะก็ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่มาไม่ถูกหรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามก่อนรถทุกคัน
ค่ะ สอบถามก่อนได้นะคะ
จากเบอร์โทร
097-4236556 นะคะ
แล้วก็ฝาก เพจ
จ้ะ
ใน Facebook ของ เต็นท์รถเราด้วยกับรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรี
ค่ะ ใช่
แล้วก็
แล้วก็ทาง YouTube นะคะกับรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ
YouTube แล้วก็ฝากไปทาง TikTok ก็มี
ค่ะ
ก็พิมพ์ว่า
กับสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ
นะครับผมมีหลายช่องทาง
อ่ะฮะ
ให้ท่านเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมสโลแกนของเราเยี่ยมด้วย
ค่ะ อ่ะฮะ
บอกว่ารถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด <laughs> ให้ลูกค้าทุกคันทุกคนก็ต้องแบบ
<laughs> นะคะ อ่าฮะ
สุดยอดจริง
ใช่นะคะอ่ะ
นะ
เอาเป็นว่าวันนี้
ครับ
เราทิ้งท้ายกันไว้แค่นี้ละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรนั้นติดตามกันได้ละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี